อือหือ ยิงมันซะ อือหือ มาว่ะ เฮได้ที่หนึ่งด้วยว่ะ
เขียบก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมก็หายไปนานเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบกำลังจะเข้าเรียนไงผมจะกลับไปเรียนละพอดีอยู่บ้านมานานเกินเนี่ย <laughs> คือผมมีอีกเรื่องที่จะบอกคนดูก็คือ คือตอนนี้คนติดตามใกล้จะหมื่นคนแล้วครับผมทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นสัปดาห์ละคลิปสองคลิปอะไรประมาณนี้ครับผมมาวันนี้เราจะเป็นผู้เล่นสี่ ห้า หก
นิ่งไว้ นิ่งไว้
แล้วไปลุยห้องไฮไลท์จะเป็นยังไงผมขอสักร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับไปดูเลย มาทุกคน เอ้ยไอ้นี่มันอยากเอามาขอยฮะ เอ้ยน้องเอาไว้วองหน่อยดิเอาเฮ้ย เอา โอ้โห สวยโอเคมันออกแล้ว อันนี้นอกรอบนะอันนี้นอกรอบนะไม่ใช่ไม่ใช่สตรีมเมอร์นะอันนี้ใครไม่รู้อยู่ๆมาต่อยท้าผมเฉยเลย มาไหนๆเองก็ต่อยท้าแล้วมาพี่ขออนุญาตจัดให้เองสักหัวนะ เองไปโดดร่มใหม่นะโอเคไหม นี่ไงไปล่วงไปโดดร่มใหม่ โอ้เมื่อกี้ผมเจอตีมเมอร์แล้วแต่นี่มันแบบอะไรเนี่ยมันจะเอาไง มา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 สักหน่อยดิมาเห็นต่อยเรียกมานานละ เมื่อกี้ผมเจอสตรีมเมอร์นะแต่นี่มันต่อยเรียกผมแบบรัวๆเลยแบบผมก็แบบรำคาญไงแบบขออนุญาตจัดให้สักเม็ดนะเอ้ยร้อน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  เกือบแล้วเกือบแล้วขออนุญาตเฮ้ยเลือดกู มาน้อง มาพี่พร้อม โอ้ยแดงไม่ตาย แดงเรียบร้อยสวย ไปหลับไปน้อง มาผมเจอคนที่ได้กล้องแล้วทุกคนมาผมจะท้ามันเลย มามามา ขออนุญาตเอากล้องนะขออนุญาตเอากล้องนะ ขออนุญาตเอากล้องนะครับ
อือหือ ยิงมันซะ ไอ้เมื่อตะกี้อ่ะ
ไปไหนๆก็ได้กล้องแล้วไปใส่ต่อ มามามาเรียกใช่ไหมเอ็งเรียกหาหรือเปล่า ยังไง ไปไหนวะ เอ้าแดงไม่ตายอะไรนี่โอ้ย มา มาดิเรานี่แดงเต็มเม็ด
อือหือ มาว่ะ เกมนี้มาว่ะ
มาขออนุญาตใส่ต่อไม่รอแล้วนะ ผมท้าไปทั่วตอนนี้มาดิได้กล้องแล้วท้าไปทั่วคือห้าวเลยตอนเนี้ย มาดิน้อง <laughs> กลัวให้หมด ไปต่อไปต่อไปต่อ ต่อเว้ยต่อเว้ย ใส่ต่อ โอ้ยไม่โดน ยังไงโผล่ขวาแน่นอนป้าบเรียบร้อยตามที่คิด
เฮได้ที่หนึ่งด้วยว่ะ
มาทุกคนเราไปโลดเล่น stream ต่อไปกันเลยแล้วนี่มันมาท้าผมโอ้โหอยู่ๆก็มาท้าคือแบบไม่มีกงไม่มีกล้องด้วยนะคืออยากสดเหรอคืออยากเป็นกล่องหรือเปล่าน้อง ยังไงมายังไงโอ้โหแล้วปาดรอไม่ไม่โผล่เลยเว้ย มันเอาชัวร์จัดคนนี้ ยังไง มาซ้ายโอ้ยไม่ใช่ ยังไง โอ้ย โอ้ย ยิงไม่โดน แดงเม็ดหนึ่ง โอ้ขอแดงเม็ดได้ปะ อืมนี่ไงแล้วให้เต็มเม็ดไป มาครับตอนนี้ผมเจอกับสตรีมเมอร์นะครับขออนุญาตเอากล้องนะผม มา น้องสาวพี่ขอเอากล้องนะขออนุญาตเอากล้องอืมโดดลงนี้ก็โดนดิ
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ยิงหัวเขาดำปืดได้
มาแล้วใส่ต่อไม่รอละไป let's go ขออนุญาตแต่ไหนก็ได้กล้องทั้งทีเออเอาโดดติดโอ้โหกูโดดติดกูตายเลยโอ้โห คมกันจังวะห้องเนี้ย สุดจริงว่ะ มาแล้วผมไม่ยอมไงผมขออนุญาตเอากล้องคืนนะผมเจอคนที่ได้กล้องแล้วมาโอ้โหเชี่ยมันดูมันยิงครึ่งหลอด โอ้ย มันยิงเม็ดผมตายเลยเนี่ย มา ปาดโอ้โหแล้วมันเอาชัวร์จัดมันตั้งไอวอลปิดแบบเร็วมาก เอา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 ยืนทำอะไรเอาโอ้โหเรียบร้อยก็โดนอย่างงี้
เรียบเรียบเรียบ
ไปใส่ต่อกูไม่รอละไป ขออนุญาตใส่ต่อนะผมเลือดร้อนด้วย อืมโอ้โหไม่โดนถ้าโดนนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังไง ยังไงโอ้โหแล้วเดินรอด้วยโอ้โหน้อง
ว่ะเอ้ย
เฮ้ยไปแล้วใส่ต่อดีกว่าเอ้ยแม่สาวแม่สาวจะเอาใช่ไหมมามามาแม่สาวน้อย ยังไงแม่สาวน้อย ยังไงเอ่ย โอ้ยโอ้โหแล้วมันมาดักแล้วเขามาดักขอบวงโอ้โหคือตึงเอาเรื่องนะนี่ คือผมต้องรอบคอบมันนี่คนนี้คือเล่นแบบเปิดไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยโดนโดดลงงี้โดน
อือหือ
ไปใส่ต่อไอวอลสิงโต หรือไอวอลเสือวะดูไม่ออกอ๋อไอวอลเสือโอเคไป let's go ต่อ ขอจูบอืมกูโดนจูบแทนแม่งเอ้ย โหจบเลยโดนจูบนะผมทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะกลับมาลงคลิปแล้วนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับจะพยายามไม่หายเหมือนเมื่อก่อนนะพอดีว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยลงคลิปเดือนละคลิปเองเออแล้วก็มีคนแซวนะแบบพี่ลงคลิปเดือนละคลิปเหรอครับ <laughs> เออแต่ก็จริงอะผมลงเดือนละคลิปจริง เดี๋ยวผมกลับมาลงบ่อยๆนะครับไปแล้วคนสำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะกดไลค์ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
And I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is